ตอนนี้ทั้ง2ช่องเนี่ยมันรวมกันแล้วนะครับ สังเกตเห็นว่ามอเตอร์จะหมุนพร้อมกันเลยนะครับผมถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาทำวงจรให้มันซับซ้อนเพียงแค่มีบอร์ดไดสักตัวหนึ่งที่สามารถทำงานได้โดยสัญญาณ PWM แต่ถ้าเกิดว่าต้องการหมุนแบบหมุนกับที่เลยแล้วก็โยกไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ แบบนี้ มันก็จะหมุนกลับทางตั้งแต่ตอนแรกนะครับ สวัสดีครับ นี่คือกล่องควบคุมรถตัดหญ้าบังคับวิทยุรุ่นล่าสุดที่ผมประกอบขึ้นมาใช้งานเองนะครับรถตัดหญ้าหลังจากที่เราได้ทดสอบในสวนกล้วยในคลิปก่อนๆผมก็พัฒนารถตัดหญ้ามาแล้วอีก 3 รุ่นเลยนะครับผมในส่วนของกล่อง control นะครับเป็นส่วนที่สำคัญกว่าจะได้กล่องนี้มาผมก็ทดลองแล้วทดลองอีกไม่ว่าจะเป็นการทำวงจรขึ้นมาการเขียนโค้ด mix อุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นมาเพื่อจะใช้งานกับรถตัดหญ้าพลังงานไฟฟ้า ให้สามารถใช้งานได้ดีและตอบโจทย์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักมาทำกล่องนี้รวมทั้งทดสอบการใช้งานด้วยนะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็เปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็จะมีทั้งแบบสำเร็จรูป all in one มีแบบ on board ทั้งหมดหรือว่าคอมพิวเตอร์ประกอบกล่องแบบนี้มันก็เปรียบเหมือนกับคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับที่เราอยากใช้งานแบบไหนเราก็นำอุปกรณ์แบบนั้นมาประกอบเข้าไปในเคสนี้นะครับผมซึ่งหลักๆของการควบคุมรถตัดหญ้าบังคับวิทยุก็คือควบคุมมอเตอร์นะครับทั่วไปมอเตอร์ที่ใช้ในรถตัดหญ้าบังคับวิทยุก็จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านมี 2 สายดำแดงแบบนี้และถ้าเป็นตัดหญ้าแบบไฟฟ้าผมก็จะใช้มอเตอร์แบบนี้นะครับควบคุมด้วยรีโมทตัวนี้นะครับเป็นรีโมท 10 Channel นะครับผมของ FlySky เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับผมก็จะมีอย่างแรกนะครับก็คือตัว receiver จะมีหน้าที่รับสัญญาณมาจากรีโมท receive ตัวนี้ก็จะควบคุมอุปกรณ์ PWM นะครับเช่นพวก Servo Speed Controller ของรถบังคับ หรือว่าเครื่องบินบังคับนะครับบอร์ดได้ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั่วไปเขาจะเขียนโปรแกรมบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์มาควบคุมอีกทีนึงนะครับแต่จากการทดลองผมก็สังเกตว่าบอร์ดแบบนี้มันมีช่องสัญญาณแบบนี้ มันน่าจะประกอบกับตัวบอร์ดของ servo ได้หรือเปล่า ผมก็ทดลองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้จริงนะครับผมก็เลยเอามาประกอบกันแบบนี้ต่อมานะครับก็คือ Step Up จะทำหน้าที่ในการดันจากไฟ 12 โวลต์ขึ้นไปมากกว่า 12 โวลต์ตามที่เราต้องการนะครับการต่อ 12 โวลต์เข้าไปที่บอร์ดตรงนี้เลยเนี่ยมอเตอร์มันไม่ค่อยมีแรงขับเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากระแสมันค่อนข้างต่ำผมก็เลยใช้บอร์ด Step Up ตัวนี้ดันกระแสขึ้นไปเพื่อจะมาเลี้ยงมอเตอร์ทำให้มอเตอร์เนี่ยมันมีแรงมากขึ้นพอสมควรนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Step Down นะครับแปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับไฟ 5 โวลต์ก็จะเลี้ยง receiver เลี้ยงรีเลย์ชุดนี้รีเลย์ชุดนี้เป็นตัวควบคุมรีเลย์ชุดใหญ่อีกทีนึงนะครับรีเลย์ตัวใหญ่เนี่ยก็จะทำหน้าที่เปิดปิดมอเตอร์ตัดหญ้าต่อมาก็จะเป็นชุดฟิวส์จะมีหน้าที่ในการป้องกันอุปกรณ์ไม่ให้เกิดความเสียหายจากกรณีไฟช็อตหรือว่าไฟเกินนะครับบอร์ดไดแล้วก็ตัว step up เนี่ยมันก็จะมี heat sink มานะครับด้านล่างเรารู้ได้เลยว่ามันต้องการระบายอากาศนะครับผมก็เลยติดพัดลมเข้าไปนะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็น terminal ตรงนี้เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อสายไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยงไฟมอเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับผมเรารู้จักกันแล้วนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างทำงานยังไง เรามาประกอบแล้วก็ต่อวงจรกล่องนี้กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ 1 ก็คือกล่องพลาสติกกันน้ำเราจะใช้เป็นขนาด8x12 นิ้ว อันดับแรกเราจะเจาะรูฝั่งด้านหลังของตัวกล่องนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใส่ก็คือพัดลม terminal แล้วก็สวิตช์นะครับผม ต่อไปพลิกมาด้านล่างนะครับ เราจะเจาะรูสำหรับวางตำแหน่งของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ Power Supply Step Up จะวางไว้ตำแหน่งประมาณนี้ Board Drive จะวางไว้คู่กันแบบนี้ เราจะเว้นด้านข้างไว้สักหน่อยหนึ่งประมาณฝั่งละ1นิ้วนะครับ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเราจะเว้นไว้สำหรับเจาะรูขันตัวกล่องเนี่ยเข้ากับตัวโครงเหล็กของตัวรถตัดหญ้านะครับ หลังจากที่เจาะและวางตำแหน่งน็อตเสร็จแล้วนะครับ เราจะเริ่มประกอบอุปกรณ์กันเลย ต่อไปก็ติดตั้ง terminal นะครับผมหันด้านที่เปิดฝาเนี่ยออกไปด้านล่างของตัวกล่องนะครับ วิธีการติดก็คือจะติดประมาณนี้ แล้วก็วางลงไปให้ขาสอดเข้าไปในรูนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ ตำแหน่งด้านหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็นการต่อสายไฟเลี้ยง จะเลือกเป็น terminal ฝั่งที่ติดกับสวิตช์นะครับ ก็คือจะมีสวิตช์ขั้นกลางขั้วบวกนะครับผม เข้าสู่กล่อง step up 1ชุด เข้าสู่ step down 1ชุด เมื่อผ่านตัว step up เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไฟที่ได้ออกมาเลี้ยง board drive อันนี้คือสายไฟขนาด 3 มิลนะครับผม เราจะปอกปลายสายแบบนี้เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับหางปลาแบบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีการบัดกรีนะครับ ต่อมาสายลบนะครับ บอร์ด step up ตอนแรกผมติดตั้งผิดนะครับ ฝั่งที่มี 4 ขาตรงนี้คือ Input นะครับ ตรงนี้เป็น Output หลังจากที่ได้หางปลาแล้วนะครับ เราจะมาไขสายไฟเข้าไปเลยนะครับ ลบก็คือคู่ขวา สายไฟบวกคือคู่ซ้ายนะครับ นำมาเชื่อมกับ terminal ขาที่ 2 นะครับ ขาบวกผมก็จะตัดมาสั้นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต่อเข้ากับขาสวิตช์ด้านล่าง สำหรับไฟบวกนะครับ เราต่อเข้ากับขาสวิตช์ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ต่อสายไฟบวกเข้าสู่สวิตช์กับ terminal ตัวที่ 1 นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับไฟขาเข้าที่บอร์ดสีแดงนะครับ ต่อไปให้เข้าหัวหางปลาอีก 1 ชุดนะครับ พอได้แล้วเราก็มาต่อฝั่ง output นะครับ ตอนนี้เราจะได้สาย output ออกมาเป็นคู่แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาต่อเข้ากับบอร์ดไดนี่นะครับ ไฟลบคือฝั่งที่ติดกับตัวเก็บประจุนี่นะครับ ไฟบวกก็คือถัดมา คู่ถัดมาก็คือมอเตอร์นะครับผมสวมเข้าไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็โยงสายสีดำเนี่ยเข้าไปอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งเดียวกัน ไฟบวกก็ทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไฟเลี้ยงบอร์ดไดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคลายฝั่ง output ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับแรงดันไฟ ผมจะคลายขั้วบวกออกไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม ต่อมาเนี่ยเราจะต่อไฟ 12 โวลต์เข้ามาเลี้ยงที่บอร์ด step down นะครับ ตัวบอร์ดก็จะเขียนสัญลักษณ์บอกนะครับว่า in บวกและ in ลบนะครับแล้วก็ต่อตามนั้นนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับไฟเลี้ยงบอร์ดทั้ง 3 ชุดเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการปรับแรงดันไฟทั้ง 2 บอร์ดนะครับ บอร์ดตัวเล็กเราจะปรับให้เป็นไฟ 5 โวลต์ บอร์ดตัวใหญ่เราจะปรับเป็นไฟ 18 โวลต์นะครับ ผมจะต่อไฟ 12 โวลต์เข้าไปที่กล่องเลยนะครับผม ไฟบวกด้านขวานะครับ สีแดงเข้าสู่ in บวกนะครับ โอเคถูกต้อง ตอนนี้ผมเสียไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ ขาเข้า 12.6 โวลต์นะครับผม ไฟที่ออก 52 โวลต์นะครับผม ในส่วนนี้เราต้องปรับลงนะครับ จุดสำหรับปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าอยู่ข้างๆ ไฟ output นะครับผม หมุนทวนเข็มก็คือจะเป็นการปรับแรงดันลดลงนะครับ โอเค ได้ที่ประมาณ 18.15 นะครับผม ต่อไปจะมาวัดที่ step down นะครับ บอร์ดนี้เราต้องการแปลงไฟ 12 ให้เป็น 5 โวลต์นะครับผม เผื่อไว้สัก 5.2 5.3 นะครับผม หลังจากที่เราปรับไฟแล้วเราก็เอาสายไฟเลี้ยงฝั่งที่เป็น output เนี่ยมาเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของสายมอเตอร์นะครับ ซึ่งบอร์ดทั้ง 2 บอร์ดก็จะต่อมอเตอร์อย่างละตัวนะครับ ก็คือมี 2 สายนะครับ 2 ขาตรงนี้เราก็จะต่อสายที่1เนี่ยตรงไปที่ terminal เลยนะครับ ส่วนสายที่ 2 ผมจะต่อผ่านฟิวส์นะครับผม แผงฟิวส์เนี่ยผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับทำง่ายๆก็คือนำสายไฟมาเข้าฝั่งหนึ่งของฟิวส์แล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำแบบนี้ 3 อันนะครับผม เราจะต่อแบบสายเว้นสายนะครับ ก็คือสาย 1 สาย 3 สาย 5 นะครับผม ตัวนี้เป็นบอร์ดรีเลย์ระบบ PWM นะครับที่ผมทดลองทำที่ผมเคยโพสต์ไปใน Facebook ตัวที่เป็นแถวๆนะครับ อันนี้ผมตัดมา1 Channel นะครับ ตัวนี้ก็คือมันมีขั้นตอนและวิธีการทำอยู่ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับสำหรับการทำบอร์ดตัวนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะนำมาใช้งานเลยนะครับอันนี้เป็นปลั๊กรีเลย์สำหรับรีเลย์ 60 แอมป์ก็จะมีสายไฟสีดำสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับ สีเหลืองดำเนี่ยเป็นขาคอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขา NONC แล้วก็ขาแดงนี่ก็คือขาคอมนะครับ จะเอามาทำตัวเปิดปิดใบตัดหญ้านะครับผม ตอนนี้ผมใส่น็อตเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะสวมลงไปในช่องที่เราเจาะรูไว้นะครับผม ในส่วนของบอร์ดรีเลย์ตัวเล็กนะครับ จะมีสายไฟสีแดง 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยเราจะไปต่อไฟ 12 โวลต์นะครับผม จะนำมาต่อที่ขา Input ของ Step Down นะครับ อีกสายหนึ่งเราจะต่อเข้ากับสีดำของรีเลย์นะครับ สายสีเขียวนี่ก็คือ NONC นะครับ เราก็จะเอาไว้ต่อสำหรับไฟเลี้ยงนะครับผม มอเตอร์ก็คือสายสีแดงนี้นะครับ เราก็จะต่อเข้ากับ terminal ฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็คือไฟบวกที่ไปเลี้ยงมอเตอร์ตัดหญ้านะครับ ส่วนไฟลบเราจะต่อจ้ำตรงมาจากไฟลบเลยนะครับผม มาต่อกันที่ขารีเลย์นะครับ สีเหลืองเนี่ยมันจะคู่กับสีดำนะครับ เราเอาไฟบวกเข้าไปที่สีดำแล้วนะครับ ส่วนสีเหลืองนี้เรานำไปเชื่อมลบนะครับ ส่วนขาสีเขียวเราจะนำไปต่อกับไฟบวก 12 โวลต์นะครับ ใช้ขาไหนก็ได้นะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าตัวรีโมทของเรานะครับผม ในส่วนของวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ ในส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของวงจรภาครับสัญญาณนะครับ รีโมทที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น FlySky FS16X เป็นรีโมท 10 Channel นะครับผม แถม Receiver 6 Channel มานะครับผม มันสามารถที่จะ mix สัญญาณช่อง 1 และช่อง 2 รวมกันได้ ตัวนี้จะเป็นควบคุมอุปกรณ์สัญญาณ PWM นะครับ เช่น Servo หรือว่า Speed Controller ของรถบังคับ เครื่องบินบังคับอะไรพวกนี้นะครับผม Servo มันก็คือมอเตอร์เกียร์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟันเฟืองที่เป็นพลาสติกอยู่ข้างในนะครับ ในนี้ก็จะมีมอเตอร์เล็กๆ 1 ตัวนะครับ รวมทั้งบอร์ด control นะครับ เราจะถอดเอาบอร์ด control ด้านในนี่แหละนะครับผมมาใช้งาน จะมีบอร์ดเล็กๆ เป็นบอร์ดควบคุมมอเตอร์ output เนี่ยเป็น 2 สายเชื่อมเข้ากับมอเตอร์แปรงถ่านนะครับ เราก็จะบัดกรีตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็นำไปต่อกับชุด control ของเรานะครับ ที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้ต่อสายไฟ 2 สาย อันนี้ก็เป็นสายที่เรานำออกมาจากมอเตอร์นะครับ เพียงแต่ว่าผมนำสายไฟที่ยาวกว่าเนี่ยมาต่อเพิ่มเข้าไปหุ้มด้วยท่อหดนะครับผมก็จะได้เป็นสายประมาณนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยเราจะเอาไปต่อเข้ากับ receiver นะครับผม ฝั่งนี้เราจะไปต่อเข้ากับตัวบอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดก็จะมีขาใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขา Input ทั้งหมด 8 ขานะครับ เป็นฟันปลา จะมีสัญลักษณ์บอกด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ซ้ายสุดตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ VCC แล้วก็ ground ถัดมา RIS เนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับกับ LIS ตรงนี้นะครับ แถวที่ 2 คือตัดทิ้งไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือตัว REN แล้วก็ LEN นะครับ ตัวนี้เราจะเชื่อมต่อเข้ากับไฟบวกทั้ง 2 ขานะครับ ถัดมา R และ L PWM เนี่ยเราก็จะนำตัวนี้นะครับที่เราทำเมื่อกี้มาเชื่อมต่อนะครับผม ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายก็คือต่อเข้ากับตัวบอร์ด servo นะครับ แถวที่ 2 ตรงนี้ผมเชื่อมกันทั้ง 2 ขานะครับ โยงมาหาไฟบวก นะครับ ขาลบก็ตรงนี้นะครับ โยงมาที่ step down นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ ทั้ง 2 บอร์ดก็คือทำเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นสายไฟนะครับ เป็นสาย jumper ผมจะเชื่อมต่อเข้ากับ output 5 โวลต์เพื่อจะเอามาใช้สำหรับเลี้ยง receive นะครับ ต่อไปนำ receive มาแล้วก็ต่อไฟเลี้ยงนะครับ ขวาสุดก็คือไฟลบทั้งแถวเลยนะครับ ตรงกลางก็คือไฟบวกทั้งแถวนะครับผม แล้วก็จะเชื่อมไฟ 5 โวลต์เข้าไปนะครับ เชื่อมที่ channel ที่ 1 ก่อนนะครับผม ในซองของ receive เนี่ยมันจะแถมตัวสายจัมมาด้วยนะครับ ก็คือสายนี้เรานำไปเสียบที่ channel สุดท้ายนะครับ ตรงข้ามกันกับไฟเลี้ยงนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต่อไฟเข้ากับกล่อง controller นำไฟเข้ามาเลี้ยงตรงนี้เพื่อจะทำการ bind remote ก็คือเชื่อมต่อตัว receive ให้รู้จักกับรีโมทนะครับ ใส่ถ่าน4ก้อนด้านหลังนะครับ ตอนนี้รีโมทใส่ถ่านแล้วก็กล่องวงจรต่อแบตแล้วนะครับผม เปิดกล่อง controller ครับ ตัว receive ก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามากดที่ปุ่ม bind ตรงนี้แช่ไว้แล้วก็กดเปิดรีโมทนะครับ ไฟก็จะหยุดกระพริบนะครับผม อันนี้ก็คือเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับทำการปิดรีโมทแล้วก็ปิดกล่อง controller ครับ อย่าลืมถอดตรงนี้ออกนะครับ สายจัมที่เราจัมเข้าไปตอนแรก ในส่วนของสายตัว servo นะครับ ก็จะมีทั้งที่เราต่อเข้ากับบอร์ดได2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ต่อมาจากรีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ดไดเราจะเชื่อมต่อเข้าไปที่ channel ที่1นะครับ ก็คือแถวล่างสุดของ receive นะครับ รีเลย์นะครับ เราจะเชื่อมเข้าไปที่ channel ที่ 3ขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือเสียบรีเลย์เข้าไปที่ปลั๊กของรีเลย์นะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการเก็บความเรียบร้อยของสายไฟทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ ก็คือเราจะมาเชื่อมกับตัว step down 5 โวลต์นะครับผม ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับสำหรับกล่อง controller นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือสายไฟเลี้ยงนะครับ ผมจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ พัดลมหมุนนะครับ ไฟด้านในติด เปิดรีโมทครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบใบตัดนะครับ นี่ใบตัดทำงานนะครับผม มาดูที่มอเตอร์ขับนะครับ สามารถเร่งความเร็วได้ตามที่เรากำหนดนะครับ โยกไปนิดนึงเนี่ยความเร็วมันก็จะน้อยนะครับ โยกมากขึ้นความเร็วก็จะเพิ่มตามนะครับผม ในส่วนของความเร็วของมอเตอร์นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มโดยการปรับแรงดันไฟนะครับ ให้สูงสุดได้ถึง 24 โวลต์นะครับผม และในการควบคุมรถตัดหญ้าเนี่ยเราจำเป็นต้องให้มันทำงานพร้อมกัน 2 ตัวนะครับสำหรับมอเตอร์ขับ ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันเดินหน้าเนี่ยเราต้องให้มันหมุนพร้อมกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมทำเนี่ยคือผมทะแยงมุมไปด้านข้างนะครับ เพราะว่ามันยังแยกกันอยู่นะครับ จุดสำคัญก็คือที่รีโมทนี่แหละนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผมพยายามทำชุดวงจรต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการให้ตัวมอเตอร์ 2 ตัวเนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กัน อย่างเช่นเราโยกเดินหน้าเนี่ย ให้ทั้ง2ตัวมันเดินหน้าไปพร้อมกันนะครับ โดยที่ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเราใช้รีโมทที่มัน mix สัญญาณได้เหมือนตัวนี้นะครับผมวิธี mix สัญญาณนะครับ กดโอเคแช่ไว้นะครับ เลื่อนไปที่รูปประแจนะครับ กดโอเคเข้าไป ไปที่เมนู Elevon นะครับ ตัวนี้นะครับ กดโอเคเข้าไป มัน off อยู่นะครับ ให้เรากดที่ up หรือ down นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น on นะครับผม แล้วก็กดตัว change นะครับ แช่ไว้ ตอนนี้ทั้ง2ช่องเนี่ยมันรวมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ผมจะโยกคันโยก ไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ สังเกตเห็นว่ามอเตอร์จะหมุนพร้อมกันเลยนะครับผม ถอยหลังพร้อมกันเลยนะครับ ซ้ายขวา ก็คือมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ส่วนที่ว่าระวางมอเตอร์ซ้ายขวาเราต้องการให้มันหมุนคนละทิศทางเนี่ยแล้วก็แค่สลับสายมอเตอร์ที่จุด terminal นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับการควบคุมรถตัดหญ้านะครับผมข้อดีของบอร์ดตัวนี้หรือว่าการทำวงจรแบบนี้นะครับ มันจะดีกว่าการเขียนโปรแกรมตรงที่ว่าในการเลี้ยวเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาเลี้ยวนะครับ ส่วนมากเนี่ยเราเดินหน้าตรงไปแล้วอย่างเงี้ยเราต้องการเลี้ยวแบบเนี้ยนะครับเลี้ยว ทันทีทันใดแบบเนี้ย การเขียนโค้ดเนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าบอร์ดตัวนี้ทำได้ง่ายๆเลยก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยวเราสามารถกดโยกเลี้ยวได้นะครับ ถ้าเลี้ยวสุดเนี่ยมอเตอร์ฝั่งหนึ่งจะหมุนมอเตอร์ฝั่งหนึ่งจะหยุดนะครับถ้าเอากลับมานิดนึงเนี่ยมอเตอร์ฝั่งนี้ก็จะตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการหมุนแบบหมุนกับที่เลย แล้วก็โยกไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ แบบนี้ มันก็จะหมุนกลับทางตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันนี้คือสะดวกมากๆนะครับ สมมติเราวิ่งไปเราจะเลี้ยงตัวรถให้วิ่งตรงนะครับเลี้ยงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงขวานิดนึงแบบเนี้ยมันทำได้ดีนะครับ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำกล่องควบคุมรถตัดหญ้าบังคับวิทยุระบบไฟฟ้านะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการทำกล่องควบคุมรถตัดหญ้าบังคับวิทยุระบบไฟฟ้า 100% นะครับผมหลังจากที่ผมทำรถตัดหญ้าหรือว่ารถเกี่ยวกับการบังคับวิทยุมาหลายๆคันนะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องชุด control นี่แหละนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ที่ขับเคลื่อนอิสระ2ฝั่งเนี่ยมันจำเป็นต้องควบคุมให้สัมพันธ์กันนะครับ หลายครั้งที่ผมทำเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งงานมอเตอร์ ซึ่งเวลาที่นำไปประกอบลงกล่องจริงเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับทำให้มันอาจจะมีโอกาสเกิดการพังหรือว่าชำรุดได้หลายจุดมากขึ้นนะครับ แต่พอผมมาทดลองทำหลายๆครั้งจนมาเจอว่าเราสามารถที่จะใช้บอร์ด drive โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเนี่ยก็ได้ ขอแค่เราสามารถ mix สัญญาณ 2 บอร์ดเนี่ยเข้าด้วยกันได้ ผมก็ค้นคว้าหาวิธีหลายอย่างจนมาเจอวิธี mix สัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างง่ายมากๆและตัดปัญหาทุกอย่างออกได้หมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาทำวงจรให้มันซับซ้อนนะครับ เราเพียงแค่มีบอร์ด drive สักตัวหนึ่งที่สามารถทำงานได้โดยสัญญาณ PWM นะครับ เราก็สามารถที่จะ mix สัญญาณที่รีโมทแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ ผมก็หวังว่าอุปกรณ์หรือว่าคลิปนี้หรือเทคนิควิธีการที่ผมทำในวันนี้นะครับที่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะทำรถตัดหญ้าบังคับวิทยุใช้งานเองนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบและช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับใครมีข้อเสนอแนะคำถามนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ